โปรดอริยธรรมน้อมนำความสงบสุข พระพุทธเจ้าสั่งบอกลงมาว่าหมดยุคแห่งการทอดทิ้งครอบครัว ทรมานสังขาร นั่งหลับตากินสรรพสัตว์ เพื่อจะไปพระนิพพานแล้วนั่นแล สถานปฏิบัติอริยธรรม พ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด เพลงนางในดวงใจ เป็นอริยธรรมบำบัด คืนวันอาวรณ์ ร้อนรักรุมกลุ่มสวงใน นางในดวงใจ ร้าวหรือไทยไฟครวญหา ดังมนต์ดลใจ เห็นนางใด ไม่นำพา เธอคือดารา ขวัญชีวาฉันมั่น ใจ ทุกวันร่ำหา ปรารถนา มาเคียงไกล รักนุชสุดดวงใจ อีกเมื่อใดจะสมปองประคองชิดชม นางในดวงใจ ฝันอาลัยเฝ้าอารมณ์ ดวงใจคงตรม ทุกระทมเพราะภาพลวง ทุกวันร่ำหา ปรารถนา มาเคียงไกล รักนุชสุดดวงใจ อีกเมื่อใดจะสมปองประคองชิดชม นางในดวงใจ ฝันอาลัยเฝ้าอารมณ์ ดวงใจคงตรม ทุกระทมเพราะภาพลวง